同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ อี อี เราซื้อเช่นเคยนะคะ และเรื่องที่เราซื้อจะสอนในวันนี้ก็คือ你的爱好是什么你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไร ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ 生词คำแรกของเราก็คือคำว่า 爱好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 นะคะ จะแปลว่างานอดิเรกนั่นเอง ไหนนักเรียนลองพูดสิคะ งานอดิเรกภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไง 很好ค่ะ这个生词นะคะ คือคำว่า看书看书看书แปลว่า อ่านหนังสือนั่นเองค่ะ อ่า มีนักเรียนคนไหนชอบอ่านหนังสือบ้างคะ อ่า ดีมากนะคะ อ่านแล้วอ่านหนังสือ ภาษาจีนเราจะพูดว่าไงเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก อ่า มาดูคำศัพท์คำถัดไปเลยนะคะเสี่ยเกอ生词นะคะ ก็คือคำว่า ช่างหว่าง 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 ช่างหว่างนะคะ จะแปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเอง อ่า เด็กๆ คนไหนชอบเล่นอินเทอร์เน็ตมั่งเอ่ย อ่า หลายคนเลยใช่ไหม อ่ะ แล้วเล่นอินเทอร์เน็ต ภาษาจีนเราจะพูดว่าไงเอ่ย อ่า 很好ค่ะ ดีมาก这个生词นะคะ ก็คือคำว่า 唱歌唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆ คนไหนชอบร้องเพลงบ้างคะ อ่า ชอบร้องเพลงกันทุกคนเลยใช่ไหมเอ่ย อ้าว แล้วร้องเพลงภาษาจีนเราจะพูดว่าไงเอ่ย อ้าว 非常好ค่ะ เก่งมากนะคะ อ่ะ 这个生词นะคะ ก็คือคำว่า 听音乐听音乐听音乐แปลว่าฟังเพลงนั่นเองค่ะ อ่ะ เด็กๆ คนไหนชอบฟังเพลงไหมเอ่ย อ่า ฟังเพลงกันทุกคนเลยใช่ไหมเอ่ย อ่า แล้วฟังเพลงภาษาจีนเราจะพูดว่าไงคะ อ่า 很好ค่ะ ดีมาก这个生词นะคะ คือคำว่า玩游戏玩游戏玩游戏แปลว่าเล่นเกมนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆทุกคนชอบเล่นเกมใช่ไหมเอ่ย อ่า แล้วเล่นเกมภาษาจีนเราจะพูดว่าไงคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ดีมาก ดีมาก 下一个生词นะคะ คือคำว่า ที่ จูฉิว ที่ จูฉิว ที่ จูฉิว แปลว่าเล่นฟุตบอลนั่นเองค่ะ หรือแปลว่าเตะฟุตบอลนะคะ ทีนะคะ แปลว่าเตะ จูฉิว แปลว่าฟุตบอลอ่ะเตะฟุตบอลหรือเล่นฟุตบอลก็ได้นะคะ อ่าไหนคำว่าเล่นฟุตบอลหรือเตะฟุตบอลเนี่ย เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าไงเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะ เฟยฉางห่าว下一个生词นะคะ ก็คือคำว่า หัว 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 แปลว่าวาดรูปนั่นเองค่ะอ่าคำนี้นะคะ เขียนเหมือนกันแต่เสียงจะต่างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องห่อลิ้นนะคะ เราจะพูดว่า หัว ไปเลยนะ หัว แต่ตัวนี้มีเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คือตัวเอ๋อนะคะ เมื่อเราเจอตัวนี้นะคะ คู่กันเนี่ย เราจะต้อง ห่อลิ้นตอนพูดนิดนึง คำนี้ก็เลยจะพูดว่าหัวนั่นเองค่ะ อ่าคำนี้ตัวเดียวเป็น หัว ตัวสองตัวนี้นะคะ จะออกเสียงว่าหัวเพราะฉะนั้นวาดรูปจะพูดว่า หัวหัว อ่าเด็กๆลองพูดคำว่าวาดรูปภาษาจีนสิคะ อีกรอบหนึ่ง อ่าเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมากเลย มาเสี่ยก็ช่องสือนะคะ อ่ามาดูกันคำศัพท์คำนี้ก็คือไพเจ้า ไพเจ้า ไพเจ้า แปลว่าถ่ายภาพนั่นเอง อ่าเด็กๆมีคนไหนชอบถ่ายภาพไหมเอ่ย อ่าชอบกันหลายคนเลยใช่ไหมคะ อ้าว ถ่ายภาพ ถ่ายรูป ถ่ายภาพหรือถ่ายรูปเนี่ย ภาษาจีนเราพูดว่าไงเอ่ย อ่ะขออีกรอบนึง เหินห่าวค่ะ เก่งมากเลยนะ ต่อมาเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ อ่า เด็กๆยังจำรูปภาพต่างๆได้ไหมเอ่ย อ่า รูปแรกคือรูป คำศัพท์คำว่าอะไรเอ่ย อ่าคำว่างานอดิเรก อ่ะ งานอดิเรกภาษาจีนเราพูดว่ายังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะ เราพูดว่า อ้ายเฮา อ้ายเฮาอ่า เด็กๆพูดตามเราสิอีกรอบหนึ่งนะคะ อ้ายเฮา อ่า เก่งมากค่ะ ดีมาก อ่า รูปถัดมาคือรูปอะไรเอ่ย รูปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะ เราจะพูดว่า 看书看书 อ่า เด็กๆพูดตามเราซื้ออีกรอบนึงนะคะ 看书 อ่า เก่งมากค่ะ 非常好 ต่อมาผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรเอ่ย อ่า เล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เล่นอินเทอร์เน็ตเราพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย 非常好ค่ะ อ่า เราจะพูดว่า ช่างหว่าง ช่างหว่าง อ่า ถูกต้อง พูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ ช่างหว่าง อ่า 非常好ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นรูปเด็กๆ เด็กสามคนนี้กำลังร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย อ่า ร้องเพลง ภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เราจะพูดว่า ช่างเกอ ช่างเกอ อ่า เด็กๆพูดตามเราสิอีกรอบนึงค่ะ ช่างเกอ 非常好ค่ะ อ่า ถัดมาเป็นรูปเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ ฟังเพลง อ่า ฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงภาษาจีนเราพูดว่ายังไง จำได้ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ ฟังเพลงภาษาจีนเราจะพูดว่า ทิ้งยินเย่ ทิ้งยินเย่ อ่า พูดตามเราซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ทิ้งยินเย่ 非常好ค่ะ เก่งมาก อ่า ต่อมาเป็นรูปเด็กผู้ชายสองคนนะคะ เขากำลังทำอะไรกันเอ่ย เล่นเกม อ่ะ เล่นเกม ภาษาจีนเราพูดว่ายังไง จำได้ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ เก่งมาก เล่นเกม เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า หวานโหย่ซี่ หวานโหย่ซี่ อ่ะ พูดตามเราซื้อรอบนึงนะคะ หวานโหย่ซี่ เหินห่าวค่ะ ดีมาก อ่า รูปถัดมา เป็นรูปเด็กสองคนกำลังทำอะไรเอ่ย เล่นฟุตบอล เตะฟุตบอล อ่ะ เล่นฟุตบอล เตะฟุตบอล เราพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะ เราจะพูดว่า ที่จูฉิว ที่จูฉิว อ่า พูดตามเราสื่ออีกรอบนึงค่ะ ที่จูฉิว 非常好ค่ะ รูปถัดมาเป็นรูปเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ วาดภาพ วาดรูป อ่ะ วาดภาพ วาดรูปเนี่ย ภาษาจีนเราจะพูดว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราพูดว่าหัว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 อ่า พูดตามเราสื่ออีกรอบนึงนะคะหัวหัวอ่าเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก อ่า และรูปสุดท้าย รูปสุดท้ายคือรูปอะไรเอ่ย อ่า เขากำลังทำอะไร ถ่ายภาพ อ่า ถ่ายภาพ ถ่ายภาพเราพูดว่ายังไงเอ่ย ภาษาจีน ถูกต้องค่ะ เราจะพูดว่าไพเจ้า ไพเจ้า อ่า พูดตามเราสิอีกรอบนึงนะคะ ไพเจ้า อ่า ถูกต้องค่ะ เก่งมากนะคะ ปรบมือค่ะ ปรบมือให้เลยนะคะ เด็กๆทุกคน เก่งมากนะคะ อ่ะ เรามาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ พูดตามเราซื้อเลยนะ อ้ายเฮา งานอดิเรก 看书 อ่านหนังสือ ช่างว่าง เล่นอินเทอร์เน็ต ช่างเกอ ร้องเพลง ทิ้งยินเย่ ฟังเพลง หวานโหย่ซี่ เล่นเกม ที่จูฉิว เล่นฟุตบอล หัวหัว วาดภาพ ไพเจ้า ถ่ายภาพ และก็มาถึงบทสนทนาในวันนี้ที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ตุ้ยหัวบทสนทนาในวันนี้นะคะ มาดูกันว่าเราซื้อจะสอนบทสนทนาอะไร ตุ้ยหัวอะไร มาดูกันนะคะ อ่า ตุ้ยหัวบทสนทนาที่เราซื้อจะสอนนะคะ เราซื้อก็ได้เชิญเหมยลี่นะคะ แล้วก็ลินลินนะคะ มาช่วยพูดให้เราซื้อด้วย อ่ะ เหมยลี่นะคะ จะเป็นคนถามกับลินลินนะคะ จะเป็นคนตอบนะคะ มาดูกันเหมยลี่เขาถามอะไรกับลินลินนะคะ อ่ะ เหมยลี่เขาถามว่า你的爱好是什么？你的爱好是什么？你的爱好是什么？อ่า你的爱好是什么นะคะ ก็จะแปลว่าอะไร อ่า เรามาช่วยช่วยกันก่อนนะ อ่า คำว่านี่เราเจอกันทุกครั้งเลย อ่า นี่ยังจำได้ไหมแปลว่าอะไร แปลว่าคุณ เตอะแปลว่าอะไร เตอะแปลว่าอะไรจำได้ไหม เตอะแปลว่าของ ไอ้เห่า ไอ้เห่าอ่ะไอ้เห่าเราเรียนกันไปเมื่อกี้คือคำว่าอะไร งานอดิเรกนะคะอ่าถูกต้องชื่อ ชื่อนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย คืออ่ะ什么什么อะไรอ่ะแปลโดยรวมว่าไงเอ่ยจะประโยคนี้你的爱好是什么จะแปลว่าไงเอ่ยอ่าถูกต้องนะคะ จะแปลว่า งานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเองอ่ามาดูมาดู มาดูหลินหลินเขาตอบนะคะหลินหลินจะตอบว่ายังไงอ่าหลินหลินตอบว่า我的爱好是唱歌我的爱好是唱歌我的爱好是唱歌อ่า我的爱好是唱歌จะแปลว่าอะไรอ่ามาช่วยกันแปลก่อนนะอ่าวอคำนี้เราเจอเป็นประจำเลย แปลว่าอะไรเอ่ย ฉัน เตอเตอแปลว่าอะไร ของ 爱好爱好ยังจำได้ไหมเอ่ย งานอดิเรกชื่ออ่าชื่อคำนี้คือ 唱歌唱歌唱歌อ่าเรียนกันไปแล้วคืออะไร ร้องเพลง เพราะฉะนั้น我的爱好是唱歌จะแปลว่าไงเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะ จะแปลว่า งานอดิเรกของฉันคือร้องเพลง อ่าถูกต้องนะคะ เห็นสีแดงที่เราซื้อทำไว้ไหมเอ่ย ตรงนี้เด็กๆสามารถเปลี่ยนเป็นงานอดิเรกที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ เอามาใส่แทนคำว่าช่างเกอเอาวันนี้เราเรียนคำว่าในปีอีกขั้นชูใช่ไหมอ่ะก็จะเป็นอะไร我的爱好是看书อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะเราซื้อขอทวนบทสนทนานี้นะคะ ตุ้ยหัวเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมยลี่ถามกับหลินหลินว่า你的爱好是什么แปลว่างานอดิเรกของคุณคืออะไร และลินลินก็ตอบกับเหมยลี่ว่า我的爱好是唱歌แปลว่างานอดิเรกของฉันคือร้องเพลงอ่าเด็กๆ พูดบทสนทนานี้ให้เราซื้อฟังสักรอบได้ไหมคะอ่าเริ่มเลยนะอ่าเหมยลี่เขาถามกับลินลินว่ายังไงเอ่ยอ่าดีมากค่ะเฟยฉางห่าวนะคะ แล้วลินลินเขาตอบกับเหมยลี่ว่ายังไงเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะอ่ะปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะ เก่งมากนะคะ อ่า ถัดมา อ่า ถัดมาเป็นการทบทวนตุ้ยฮัวที่เราซื้อได้สอนไปเมื่อสักครู่นะคะ อาจจะเห็นได้ว่า ทำไม เหมยลี่เขาถามอะไรกับหลินหลินเอ่ย อ่า เหมยลี่จะถามอะไรกับหลินหลิน อ่ะ เรามาดูคำตอบของหลินหลินก่อนว่าหลินหลินพูดว่าอะไร อ่า หลินหลินเขาพูดว่า我的爱好是踢足球我的爱好是踢足球อ่า หลินหลินเขาพูดว่าไงเอ่ย ประโยคนี้我的爱好是踢足球จะแปลว่าอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ งานอดิเรกของฉันคือเล่นฟุตบอล อ่า ถูกต้องนะคะ แต่ว่าทำไมเอ่ย หลินหลินตอบมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเหมยลี่ ต้องถามอะไรกับหลินหลินคะ อ่า ต้องถามอะไรกับหลินหลิน หลินหลินถึงตอบประโยคนี้มา อ่า จำได้ไหมเอ่ย ตอบว่าไงเอ่ย อ่า ได้ไหม ได้ไหม อ่า เหมยลี่เขาถามว่ายังไงนะคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เหมยลี่เขาถามว่า你的爱好是什么你的爱好是什么แปลว่าอะไรเอ่ย งานอดิเรกของคุณคืออะไร อ่า เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อ่า ปรบมือให้ตัวเองนิดนึงเร็ว อ่า ปรบมือ ปรบมือให้เลยนะคะ อ่ะ เราซื้อขอทบทวน บทสนทนานี้ให้เด็กๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เหมยลี่นะคะ เขาถามกับหลินหลินว่า你的爱好是什么แปลว่างานอดิเรกของคุณคืออะไร อ่า หลินหลินตอบไปว่า我的爱好是踢足球แปลว่างานอดิเรกของฉันคือเล่นฟุตบอล อ่า เด็กๆ ทบทวนบทสนทนานี้ให้เราซื้อฟังสักรอบหนึ่งได้ไหมเอ่ย อ่ะ พร้อมไหมเอ่ย เมยลี่ถามว่าไงเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก อ่า แล้วลินลินเขาตอบกลับไปว่ายังไงคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก ต่อมาเราซื้อขอทบทวนบทสนทนาหรือตุ้ยหัวอีกสักรอบนะคะ อ่า เรามาดูกัน บทสนทนาที่แล้ว คำถามของเหมยลี่หายไปใช่ไหมเอ่ย อ่า แต่พอมาบทสนทนานี้ ทำไมคำตอบของลินลินได้หายไปใช่ไหมอ่าเรามาดูกันก่อนเหมยลี่เขาถามกับลินลินว่าอะไร你的爱好是什么你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไรอ่าลินลินจะต้องตอบว่ายังไงเอ่ยอ่าก่อนอื่นเด็กๆเห็นรูปไหมเอ่ย รูปนี้คือรูปอะไร อ่าฟังเพลงใช่ไหมคะอ่าฟังเพลงภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะทิ้งยินเย่นะคะ อ่าฟังเพลงอ่ะเพราะฉะนั้นหลินหลินจะต้องตอบกับเหมยลี่ว่ายังไงเอ่ย อ่าตอบได้ไหมอ่าลองตอบให้เราซื้อฟังดูสิคะ อ่าเก่งมากค่ะถูกต้องนะคะหลินหลินจะต้องตอบกับเหมยลี่ว่า我的爱好是听音乐นะคะ我的爱好是听音乐นะคะอ่าถูกต้องนะคะเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหนึ่งทีเร็ว อ่าถูกต้องนะคะอ่าเด็กๆเราซื้อขอให้เด็กๆทบทวนประโยคบทสนทนานี้ให้เราซื้อฟังสักรอบได้ไหมเอ่ยอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราซื้อพูดให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะคะ อ่าลิเหมยลี่นะคะเขาได้ถามกับลินลินว่า你的爱好是什么你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไรลินลินตอบกลับว่า我的爱好是听音乐我的爱好是听音乐นะคะอ่าเด็กๆพูดให้เราซื้อฟังรอบนึงค่ะ อ่าเริ่มเลยค่ะ อ่าเฟยฉางห่าวค่ะลินลินตอบว่าไงเอ่ย อ่าเฟยฉางห่าวค่ะเหินห่าวค่ะดีมากเลยนะคะ ก็มาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะจั่วเย่การบ้านของวันนี้นะคะเราซื้อให้ทำอะไรมาดูกันนะคะอ่าเราซื้อให้ดูรูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะอ่าเราซื้อมีรูปภาพมาให้ใช่ไหมเอ่ยและเราซื้อได้มีบทสนทนามาให้ดูด้วยอ่า A เขาถามว่า你的爱好是什么 B เลยตอบว่า我的爱好是อ่า B ก็คือคนในรูปต่างๆนี่เองอ่านำคำศัพท์นะคะ ว่าเขาทำงาน อดิเรกอะไรมาเติมในช่องว่างนี้นะคะอ่าการบ้านวันนี้ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย今天到这里吧บ๊ายบายค่ะ再见。